นี่แหละครับคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะคำตอบของคำถามนี้มันคือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างอาคารที่ตั้งตระหง่านไปอีกนับร้อยปี กับหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังจะคุยกันต่อจากนี้ ก็คือกระบวนการในการหาคำตอบให้กับคำถามนี้นั่นเองครับ ทีนี้เครื่องมือที่ใช้เก็บตัวอย่างเนี่ยก็ไม่ได้มีแบบเดียวนะครับ มันขึ้นอยู่กับชนิดของดินเลย ถ้าไปเจอพวกดินเหนียวอ่อนๆ เขาก็จะใช้กระบอกบาง ค่อยๆ กดลงไปเพื่อรักษาสภาพของดินให้เป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ให้มันช้ำว่างั้นเถอะครับ แต่ถ้าไปเจอของแข็งอย่างดินทรายหรือดินเหนียวที่แข็งมากๆ อันนี้ต้องใช้กระบอกผ่าเลยครับ ซึ่งก็ตามชื่อเลยคือใช้วิธีตอกกระแทกลงไปตรงๆ พอได้ตัวอย่างดินมาแล้วนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนการตีความ ซึ่งดินแต่ละแบบเนี่ยเราก็อยากรู้ค่าที่ต่างกันไป อย่างถ้าเป็นดินเหนียว สิ่งที่เราอยากรู้คือมันแข็งแรงแค่ไหน รับแรงกดได้มากเท่าไหร่ก่อนที่จะพัง แต่ถ้าเป็นดินทรายเราจะอยากรู้ว่ามันแน่นแค่ไหน ซึ่งเขาจะวัดกันด้วยค่าที่ในวงการวิศวกรรมรู้จักกันดีมากครับ เรียกว่า SPT N value นั่นเอง โอเคครับ พอวิศวกรอ่านเรื่องราวของดินจนเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว ทีนี้ก็จะมาถึงจุดตัดสินใจที่สำคัญมากๆครับ เป็นเหมือนทางแยกเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการเลือกชนิดของฐานรากที่จะใช้นั่นเอง ทางเลือกหลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ 2 ทาง คือฐานรากตื้นกับฐานรากลึก คิดตามง่ายๆเลยครับ ถ้าสำรวจแล้วเจอว่าดินชั้นบนๆเนี่ยมันแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักตึกไหว ก็ใช้ฐานรากตื้นก็พอ แต่ถ้าดินชั้นบนมันอ่อน รับน้ำหนักไม่ไหว ทีนี้เรื่องใหญ่แล้วครับ เราต้องหาวิธีส่งน้ำหนักของตึกทั้งหลัง ทะลุชั้นดินอ่อนๆ ลงไปให้ถึงชั้นดินแข็งที่อยู่ลึกๆ ข้างล่างให้ได้ ซึ่งก็ต้องใช้ฐานรากลึก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเสาเข็มนั่นแหละครับ สำหรับฐานรากตื้นเนี่ยนะครับ มันมีกฎเหล็กที่ห้ามละเมิดเด็ดขาดเลย นั่นก็คือห้ามสร้างบนดินถมครับทำไมล่ะ เพราะดินถมเนี่ยคือดินที่คนเอามาถมเอง ต่อให้เราจะบดอัดมันดีแค่ไหน มันก็ไม่มีทางจะแน่นเท่าดินเดิมที่ธรรมชาติใช้เวลานับพันๆปีสร้างขึ้นมาได้ ขืนไปสร้างบนดินถม บอกได้คำเดียวเลยครับว่ามีโอกาสทรุดตัวสูงมาก ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าฐานรากลึกเนี่ยเขาทำกันยังไง ซึ่งหลักๆ แล้วก็มีอยู่ 2 วิธีครับ วิธีแรกคือเสาเข็มตอกครับ อันนี้ภาพชัดเจนมาก มันก็เหมือนกับการเอาเสาคอนกรีตที่หล่อสำเร็จรูปมาแล้ว มาตอกลงไปในดินเลย เหมือนตอกตะปูยักษ์นั่นแหละครับ ข้อดีคือเราเช็คความแข็งแรงของมันได้ทันทีตอนตอกเลย ส่วนอีกวิธีคือเสาเข็มเจาะ อันนี้จะคนละแบบกัน เราจะเริ่มจากการเจาะรูลงไปก่อน แล้วก็เอาโครงเหล็กใส่ตามลงไป จากนั้นก็เทคอนกรีตสดๆลงไปในรูนั้น วิธีนี้จะดีมากสำหรับในเมืองครับ เพราะมันไม่สั่นสะเทือนรบกวนอาคารข้างเคียง สำหรับเสาเข็มตอกเนี่ยมันมีไฮไลท์สำคัญอยู่ตอนท้ายครับ เขาเรียกว่า last 10 blows มันคือช่วงเวลาตัดสินเลย วิศวกรจะคอยวัดว่าในการตอก 10 ครั้งสุดท้ายเนี่ยเสาเข็มมันจมลงไปได้อีกแค่ไหน ค่าที่วัดได้ตรงนี้แหละครับ คือการยืนยันจากหน้างานจริง ๆ ว่าปลายเสาเข็มเนี่ยมันลงไปปักหลักในชั้นดินแข็ง ตามที่เราต้องการแล้ว และพร้อมที่จะรับน้ำหนักได้ตามที่ออกแบบไว้ มันคือการตรวจสอบของจริงเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ สมมติว่าวิศวกรคำนวณมาแล้วว่าเสาเข็มต้นนี้ต้องรับน้ำหนักให้ได้ 20 ตัน ในเอกสารก็จะระบุเลยครับว่าค่า last 10 blows เนี่ยจะต้องจมลงไปไม่เกิน สมมุติว่า 3.4 เซนติเมตร ถ้าตอก 10 ทีสุดท้ายแล้วมันจมลงไปน้อยกว่านี้ ก็แปลว่าผ่านครับ เสาเข็มต้นนี้แข็งแรงพอแล้วครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA.